สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
หวาดกลัวอย่างหนัก สอนให้เด็กคิดเป็น โรงเรียนที่ไดโนเสาร์ผวา เป็นที่รู้กันดีว่าปัญหาสำคัญที่ทำให้ประเทศชาติเราไม่พัฒนาก้าวหน้าเท่าที่ควร ก็คือระบบการศึกษาเป็นพื้นฐานที่ทำให้เด็กไทยเราเติบโตขึ้นมาโดยไม่คิดกว้างไกล ไม่คิดโต้แย้ง ไม่หาเหตุผลก่อนจะมีข้อสรุป ติดอยู่กับกรอบแคบๆ เราจึงขาดผู้ใหญ่ที่เป็นนักคิดนักพัฒนาคำจำกัดความง่ายๆ ก็คือระบบการเรียนการสอนของเรานั้น สอนแต่ให้ท่องจำ สอนให้เชื่อฟัง ขณะที่ระบบการเรียนที่ทำให้หลายชาติเจริญก้าวหน้า ก็คือสอนให้เด็กคิดเป็น กล้าเห็นต่าง กล้าโต้แย้ง กล้าคิดนอกกรอบ หลายปีมานี้จึงเกิดโรงเรียนทางเลือกขึ้นในไทย มีทฤษฎีการสอนหลากหลายแนว มีโรงเรียนแบบใหม่เกิดขึ้นมากมาย คนไทยเริ่มนิยมส่งบุตรหลานเข้าโรงเรียนทางเลือก มากกว่าที่สอนตามระบบเดิมๆ โรงเรียนทางเลือกเกิดขึ้นในบ้านเรานับ10 ปีแล้ว เริ่มผลิตเด็กคิดเป็นให้กับสังคมไทยหลายรุ่น แต่เพราะสังคมไทยยุคนี้เกิดกรณีเด็กรุ่นใหม่ลุกขึ้นมาเรียกร้องเปลี่ยนแปลงการเมืองและสังคมทำให้เหล่าไดโนเสาร์เต่าล้านปี ดิ้นรน ฉุดรั้ง และเริ่มหวาดระแวง ทั้งที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็คือโรงเรียนแนวทางเลือกนี่แหละ แต่ยุคที่ไดโนเสาร์เต่าล้านปีดิ้นพล่าน เลยเกิดการสอดส่องโรงเรียนแห่งนี้ด้วยสายตาหวาดผวาพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ตัวแทนกลุ่มอำนาจอนุรักษ์นิยมการเมือง เลยเผลอหลุดปากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจับตามองโรงเรียนสาธิตธรรมศาสตร์ อาจมีการบิดเบือนประวัติศาสตร์และสถาบัน ครั้นเมื่อเหล่าอาจารย์ นักวิชาการออกมาอธิบายข้อเท็จจริง และถามกลับไปว่านายกเอาอะไรมาตั้งข้อกล่าวหาร้ายแรงเช่นนั้น คราวนี้นายกเลยตอบว่าเห็นจากข่าวเลยให้ไปตรวจสอบดู ซึ่งน่าจะแปลได้ว่าฟังเขาเล่ามาอีกทอด อันที่จริงพอเข้าใจได้ว่าคำว่าเห็นจากข่าวของพลเอกประยุทธ์นั้น ก็รู้ได้ว่าเป็นข่าวจากสำนักไหน ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือฟังวิทยุยานเกราะอ่านจากดาวสยาม ประมาณนั้น กรณีท่าทีต่อโรงเรียนสาธิตธรรมศาสตร์ จึงทำให้ภาพของพลเอกประยุทธ์กลายเป็นคนเสพข่าวไม่รอบด้าน ไม่ตรวจสอบหาข้อมูลให้ดีพอก่อนจะพูดอีกทั้งยังทำให้เห็นว่าเครือข่ายขวาจัดล้าหลังของสังคมไทยกำลังหวาดกลัวอย่างหนักว่าเด็กไทยไม่ใช่เด็กว่านอนสอนง่ายอีกต่อไป ถ้าเด็กไทยเริ่มคิดเป็นมากกว่าเก่งท่องจำ เริ่มหาเหตุผลหาข้อมูลก่อนจะเชื่ออะไร การควบคุมสังคมไทยให้อยู่ในกรอบอนุรักษ์นิยมการเมืองจะเป็นไปได้ยาก ต่อไปจะเอารถถังออกมายึดอำนาจ แล้วอ้างว่าเพราะนักการเมืองโกง จะมีเสียงโห่มากกว่ายอมรับ คนไทยจะไม่เชื่อเหตุผลของนักรัฐประหารอย่างว่าง่ายอีกต่อไปแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ